เปิดใจแต่ไม่เปิดข้อความ
เปิดใจแต่ไม่เปิดข้อความ
นีโม่ จิรัฐลั่น เปิดใจแต่ไม่เปิดข้อความ ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฐได้ลงคลิปวิดีโอใหม่บนช่อง YouTube Motor Plaza โดยเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้เห็นหนุ่มนีโม่ จิรัฐที่กำลังขับรถให้กับหนุ่มภานุเดชนั่ง โดยต้องบอกเลยว่างานนี้ หนุ่มนีโม่ดูหล่อเท่แบบสุดๆ และถูกสัมภาษณ์อย่างน่ารัก ซึ่งแน่นอนว่าก็มีการ brief ก่อนไปขึ้นรายการรถรับผู้ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าหนุ่มนีโม่เขามีความคิดเป็นของตัวเอง และทำให้ทุกคนอึ้งไม่มีหยุด โดยหนุ่มนีโม่ได้ตอบคำถามว่าให้ลองเปิดใจกับสาวดู ซึ่งหนุ่มนีโม่เองก็ได้บอกว่าเปิดใจแต่ไม่เปิดข้อความฮะ แหมหนุ่มนีโม่ขาแบบนี้เขาเรียกว่าคนเจ้าชู้หรือเปล่าคะเนี่ย แต่ถ้าถึงขั้นไม่เปิดข้อความ ก็น่าจะรู้ว่าคงจะไม่ใช่คู่แท้กันอย่างแน่นอนค่ะ แต่แฟนคลับเองก็รอชม EP ใหม่ของรายการรถรับผู้ของสาวเบสอยู่นะคะ มั่นใจค่ะว่า EP ของหนุ่มนีโม่ จิรัฐจะต้องทำให้เรือแล่นไม่หยุด และเป็น FC ของคู่นี้ตลอดไป และนอกจากนี้เองก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อาทิ เก่งน่ารักเป็นธรรมชาติมาก รอติดตามผลงานน้องเบสอยู่นะคะ รอดูเบส collab นีโม่ฮะ รอดูช่องน้องเบส เปิดใจแต่ไม่เปิดข้อความ55อย่างชอบและอีกมากมาย เรียกได้ว่าเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ